ก็นับหลังจากที่เกมออกมาก็เป็นเวลาหลายวันแล้วนะ ทุกคนน่าจะเล่นจบกันแล้ว อาจจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่สำหรับผมนี่มันดีทุกอย่างเลยนะ ผมชอบทุกอย่างเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนเพราะว่าผมรักสไปเดอร์แมนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผมจะอวยแบบแหกไส้ฉี่กันไปเลยทีเดียวเชียว ไม่มีข้อเสียอะไรเลย เพราะว่าผมรักสไปเดอร์แมนนะ เกม spider-man 2 มันออกมาบน PS5 เพราะฉะนั้นภาพมันกันสวยอยู่แล้ว แล้วก็ลื่น มันจะมีโหมด 4K 40 fps อะไรก็ช่างเถอะ แต่ผมไม่สนใจนะ ผมเล่นโหมด frame rate ลื่น 60 อะ แค่นั้นมันก็พอแล้วนะ มันสวยสำหรับผมอยู่แล้ว เกมสไปเดอร์แมนจะเป็นเนื้อเรื่องเกือบ 10 ชั่วโมงเห็นจะได้นะ ถ้าเกิดเราไม่ไปวิ่ง quest รองหรือทำอะไรจิปาถะถ่ายรูป หรือว่าโหนใยร่อนเป็นซูเปอร์แมนก็ว่ากันไป มันก็ให้อารมณ์เดียวกันนะ ไม่ต้องโหนใยแล้วบินอย่างเดียวเลยชอบมากเลยเฉพาะอันเนี้ยที่มาใหม่ ทางด้าน gameplay ก็บอกได้เลยว่าตอนแรกอาจขัดใจนิดนึงเพราะว่ามัน combo ยังไม่ค่อยสุดใช่ไหมมันต้องไล่อัปเกรดไปเรื่อยๆ จนพวก skill ครบอะนะ skill เฉพาะตัว skill อุปกรณ์กระทั่งครบ8ฝั่งซ้าย 4 ฝั่งขวา 4 ก็เป็น 8 ทุกอย่างใส่กันลงตัวมาก จะกดพร้อมกันหมดเลยก็ได้นะเป็น combo 8 ชุด ส่วนทางด้านเนื้อเรื่องเขาปูทางมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วภาคที่จะปูทางมาสู่เวนอมนะมันมี end credit ตั้งแต่ภาคแรกแล้ว ทุกคนน่าจะเดากันได้นะ พอมาภาคนี้ก็เปิดตัวแฮร์รี่ออสบอร์นเพื่อนสนิทของปีเตอร์ที่หายไปตั้งแต่ภาคหนึ่งเพราะว่าเขาป่วยอยู่ในตู้โหลอะไรสักอย่างที่มีเวนอมอยู่ข้างใน แล้วถ้าเกิดว่าคิดถึงคนเก่าๆก็มาหมดเลยนะ ทั้งแบล็คแคทแล้วก็ยูริยูรินี่ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าแม่นางกลายเป็นศาลเตี้ยซะแล้วเนี่ยอุ้ย spoil ที่ขาดไม่ได้คือสไปเดอร์แมนน้องใหม่ของเรา ที่วันนี้มาโคจรกับพี่ปีเตอร์ รู้สึกจะโดนทิ้งหน่อยๆนะตามเนื้อเรื่อง แอบน้อยเหมือนกันนะ เพราะว่าปีเตอร์เล่นทิ้งไปตั้งแต่กลางเรื่องเลย <laughs> มาเขาได้เจอกับลีนะ ตัวร้ายภาคเก่านะ คนที่ฆ่าพ่อของเขาแล้วมาจะทำยังไงก็ต้องไปลุ้นกันในเรื่องนะครับผม ที่สำคัญมันมีขัดใจอยู่จุดเดียวคือ MJ นะไม่น่าโตมาเลย <laughs> ใครก็พูดกันหรือเปล่านะหยอกหยอกหยอกยังไงก็รัก MJ เหมือนเดิมนะ เพราะว่า MJ เขา the best มากเลยภาคนี้คือแบบมาแทนนาตาชาโรมานอฟได้เลยนะ เอาจริงๆ <laughs> โคตรเก่งอะเอาจริงๆสรุปก็คือให้เกม Spider-Man เป็นเกมที่น่าเล่นบน PS5 ที่สุดแล้ว ถ้าเกิดให้คะแนนก็จะเป็นเต็มร้อยเต็มล้านไปเลยกันทีเดียวเชียร์นะครับผมโคตรอวยเลยบอกเลย คนที่มี PS5 ก็สมควรเอามาเล่นนะ ที่สำคัญมันมีซับไทยด้วยนะ ผมชอบมากเลย แต่มันก็อ่านไม่ทันนะบางจุด โดยเฉพาะฉากนัว <laughs> อ่านไม่ทันจริงๆนะแบบพูดกันไวมากเลยทีเดียวเชียว ถ้าเกิดว่าถามว่ามันแปลดีไหมผมก็ไม่รู้นะไม่ใช่ผู้รู้ภาษาอังกฤษโดยช่ำชองนะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็รู้เรื่องอะนะ